สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดวันนี้นะครับ ก็เริ่มที่จะเข้าสู่สัปดาห์ที่สามของเดือน มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับท่ามกลางกระแสข่าวในส่วนของราคามันที่ค่อนข้างจะตกต่ำนะครับซึ่งทางรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับมีการพยายามที่จะประสานงานทางฝ่ายจีนนะครับทั้งทางด้านภาครัฐและก็เอกชนของจีนในการที่จะให้จีนช่วยในการซื้อผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของประเทศไทยนะครับซึ่งก็เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาก็ได้มีการแจ้งข่าวจากกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยกรมการค้าต่างประเทศในส่วนของการเจรจาซื้อขาย มันสำปะหลังนะครับผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลังได้ประมาณ ห้าจุดสาม พันล้านตันนะครับ ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวดีต่อเนื่องนะครับจากการเปิดเผยของ นายพิชัยนฤทธพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พาณิชย์นะครับเปิดเผยหลังการถกเข้มสิบนโยบายเพื่อเพิ่มโอกาสการค้าไทยนะครับ ซึ่งจากการเปิดเผยนะครับภายหลังการประชุมติดตามและขับเคลื่อนนโยบายสำคัญเร่งด่วนของกระทรวงพาณิชย์นะครับว่ามีการประชุมกับผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงพาณิชย์ในการติดตามผลงานและขับเคลื่อนนโยบายสำคัญเร่งด่วนของกระทรวงพาณิชย์ตามแนวทางรัฐบาลโดยมีสิบนโยบายเร่งด่วนนะครับ ซึ่งก็มีทั้งหมดสิบนโยบายเร่งด่วนนะครับที่กระทรวงพาณิชย์ได้มีการติดตามแล้วก็หนึ่งในสิบก็คือในเรื่องของการดูแลราคาสินค้าเกษตรในเรื่องมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งปีนี้ทางจีนมีการซื้อช้าหน่อยแต่ตอนนี้เริ่มกลับมาซื้อแล้วนะครับทำให้การส่งออกมันสำปะหลังไปจีนเริ่มดีขึ้นและจะมีการเร่งรัดเพื่อนำไปทำอาหารสัตว์เพิ่มเติม ให้ราคามันสำปะหลังเพิ่มขึ้น นอกจากนั้นจะมีการดำเนินการอีกหลายโครงการซึ่งกรมการค้าภายในได้เชิญชวนผู้ซื้อมันสำปะหลังจากจีนนะครับผ่านสถานทูตจีนประจำประเทศไทยนะครับจะมีการซื้อขายมันเส้นอีกประมาณ สามแสน ตันนะครับ มันเส้นประมาณ สามแสน ตันก็จะช่วยพยุงราคามันสำปะหลังให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะช่วยดันราคาสินค้าเกษตรอย่างต่อเนื่องให้เป็นปีทองของเกษตรกรต่อไปนะครับ ก็ถ้าเป็นมันเส้นประมาณ สามแสน นะครับมันเส้น สามแสน ตันก็น่าจะเป็นหัวมันสดประมาณ สองจุดสี่ คูณ สามแสน นะครับ สองจุดสี่ คูณ สามแสน โดยประมาณนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะทำให้มีการ ระบายหัวมันสดออกไปได้นะครับก็คิดเป็นหัวมันสดประมาณ เจ็ดแสน ถึง แปดแสน ตันนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีต่อเนื่องนะครับจากการเปิดเผยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ซึ่งก็เป็นข่าวดีต่อเนื่องหลังจากที่ในช่วง สองวันที่แล้วนะครับได้มีการนำเสนอในส่วนของ อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศนะครับที่ได้มีการไปเปิดตลาดนะครับการค้าณนครเซี่ยงไฮ้และนครเฉิงตูสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ แล้วก็ได้มีการตกลงซื้อขายสินค้ามันสำปะหลังกับผู้ประกอบการไทย สี่แสนสี่หมื่น ตันนะครับรวมเป็นมูลค่า กว่า ห้าจุดสาม พันล้านบาทนะครับซึ่งจะดูด ซับหัวมันสดในประเทศได้ถึง หนึ่งจุดหก แปด ล้านตันนะครับตัวนี้ก็เป็น อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ ถ้าดูจากในส่วนของประเด็นข่าวก็คือเป็น ในส่วนของกรมการค้าภายในนะครับที่ได้เชิญชวนผู้ซื้อมันสำปะหลังจากจีนผ่านสถานทูตจีนประจำประเทศไทยนะครับ ก็จะมีการซื้อขายมันเส้นอีกประมาณ สามแสน ตันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยพยุงราคามันสำปะหลังในช่วงนี้ให้ดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ในเรื่องของ การกระตุ้นนะครับให้ ในส่วนของราคามันนะครับดีขึ้นซึ่งนอกเหนือจากจะมีมาตรการเฉพาะหน้าแล้วนะครับทางรัฐบาลก็ได้ เพิ่มในส่วนของมาตรการที่ เป็นระยะยาวนะครับที่ยั่งยืนก็คือในเรื่องของการขยายตลาดส่งออกนะครับ โดยเฉพาะประเทศจีนนะครับเรามีปัญหาในการส่งออกไปยังประเทศจีนในช่วงนี้เพราะฉะนั้นพอมีปัญหาก็จะมีในเรื่องของ การที่จะพยายามขยายตลาดนะครับ ก็สรุปจากในส่วนของรอบก่อนนะครับก็มีการเจรจา จับคู่ธุรกิจการค้าระหว่างผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยกับผู้ประกอบการจีนนะครับโดยมีผู้ประกอบการจีนเข้าร่วมเจรจานะครับคราวที่แล้วที่มีการไปรถโชว์ที่ประเทศจีนนะครับที่เมืองนครเฉิงตูและก็นครเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้นะครับ โดยมีทั้งอุตสาหกรรมทั้งรายเก่าและรายใหม่นะครับอาทิอุตสาหกรรมแอลกอฮอล์อุตสาหกรรมอาหารสัตว์นะครับอุตสาหกรรมกาวอุตสาหกรรมกระดาษนะครับการขยายตลาดครั้งนี้ ได้รับความสนใจนะครับจากบริษัท New Hope Group นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัท ผลิตอาหารสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในจีนนะครับที่มีทุนจดทะเบียนถึง สามแสนสี่หมื่น ล้านหยวนนะครับเข้าร่วมณนครเฉิงตูตัวนี้เป็นต่อเนื่องนะครับในช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ ที่กรมการค้าต่างประเทศได้มีการผลักดันนะครับการส่งออกนะครับ ผลักดันการส่งออก มันสำปะหลังนะครับเพิ่มมูลค่ามันสำปะหลังของไทยและยกระดับนะครับมันสำปะหลังแก่เกษตรกรนะครับ กรมจึงได้จัดคณะเดินทางทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนขยายตลาดผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยในอุตสาหกรรมขั้นปลายณนครเซี่ยงไฮ้และก็ นครเฉิงตูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ได้แชร์กับท่านผู้ชมไปแล้วนะครับในรอบ สองวันที่ผ่านมานะครับในเรื่องการเปิดตลาดในส่วนของ กรมการค้าต่างประเทศนะครับที่ได้ไปรถแมปโชว์นะครับ ย้ำนะครับตรงนี้เป็นการเปิดเผยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ แล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นการดำเนินการของกรมการค้าภายในนะครับ ในส่วนของที่ไปรถโชว์รถแมปต่างประเทศก็คือเป็น กรมการค้า ต่างประเทศนะครับแต่กรณีนี้เป็นการที่กรมการค้าภายในนะครับได้เชิญชวนผู้ซื้อมันสำปะหลังจากจีนนะครับ ผ่านสถานทูตจีนประจำประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็จะมีการซื้อขายมันเส้นอีกประมาณ สามแสน ตันนะครับ สามแสน ตันก็เป็นหัวมันสดก็จะประมาณ เจ็ดแสน ถึง แปดแสน ตันนะครับก็จะช่วยพยุงราคามันสำปะหลังให้ดีขึ้นนะครับ ก็จะช่วยที่สำคัญครับ ผลสุดท้ายนะครับถ้าราคาถ้าผู้ประกอบการส่งออกได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะส่งผล กระทบนะครับส่งผลมายังพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันนะครับ ก็จะเป็นผลที่ทำให้มีโอกาสที่จะ ขายหัวมันสดได้ในราคาที่สูงขึ้นนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับถือว่าน่าจะเป็นข่าวดีนะครับในเรื่องของ ราคามันสำปะหลังซึ่งตัวนี้ปัญหาที่ราคามันตกต่ำเนื่องจาก เกิดจากการที่ ประเทศจีนนะครับซึ่งเป็นประเทศที่นำเข้ามันสำปะหลังรายใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยจากประเทศไทยเนี่ย ปีนี้นำเข้าน้อยลงนะครับส่งผลกระทบโดยตรงต่อราคามันสำปะหลังในประเทศในปีที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งถึงปลายปีหกเจ็ดเนี่ยราคาร่วงลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก ช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ